สวัสดีครับกลับมากันในอีกครั้งหนึ่ง กับ <laughs> โอ๊ยวันนี้เป็นไรนะครับ กลับมาในอีก episode หนึ่งของ Takeshi มีคำตอบนะครับผมวันนี้เราก็ยังอยู่ใน Division และเราก็จะมาคุยกันถึงเรื่องของ
Another agent has joined your team.
<laughs> คุณอะตอมทำวิดีโออยู่ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปเล่น
อะไรนะ
ผมอัดวิดีโออยู่แป๊บหนึ่งครับ โทษที <laughs> คุณอะตอมโชว์
อัดไปก่อนแล้วกันงั้น
ครับขอเวลาแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวไป
ไปเดี๋ยวผมแต่งชุดตรงนี้ก่อน
ครับผมครับ <laughs> คุณอะตอม ก็เป็นหนึ่งในเดอะแก๊งที่เราเล่นด้วยกันนะครับอ่ะโอเคไม่พูดท่ามทำเพลงแล้วอ่ะไปต่อกันเลยครับวิดีโอนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ ตัว toughness กับ stamina นะครับเพราะใครแล้วเราคุยเรื่อง firearm ไปแล้วเนาะ นะครับก็ toughness เราดูที่ตรงนี้ toughness กับ stamina คืออะไร toughness คือความถึก พูดบ้านๆเลยคือความถึกของเราว่าเราถึกแค่ไหน นะครับตัวเลขตัวนี้คือ Massive เขาทำออกมาเพื่อที่จะได้ดูง่ายๆว่าแบบ เราถึกไหมหรือไม่ถึกอะไรเงี้ย compare กับคนอื่นหรือเราแบบดูกับตัวเราเองว่าชุดเราใส่เราถึกขึ้นขนาดไหน นะครับเมื่อก่อนตรงนี้มันจะขึ้นเป็น HP ให้เป็นเลือดให้เลย
Alert. An agent is now leaving your team.
นะครับ โอเค นะครับก็เอา breakdown ง่ายๆก่อนเลยตัว stamina stamina คืออะไร stamina คือทุกหนึ่ง stack ของ stamina เนี่ยเวลาเรามี stamina เพิ่มขึ้นเนี่ย มันจะไปเพิ่มที่เลือดเรา นะครับเลือดเราดูที่ตรงนี้เราดูที่ character แล้วเราเลื่อนลงมา survivability อยู่อันที่2นะครับ เห็นได้ว่า stamina 3,000 เราได้เลือดอยู่ประมาณ100,000อันนี้จริงๆมันบวกกับไอ้พวก mod ในชุดเราด้วยนะที่แบบ mod บางอันมันจะบวก firearm บวก stamina แล้วมันมีบวก HP อยู่ข้างล่างเป็น stat เพิ่มอ่ะมันก็โยนเข้าไปด้วยกัน นะครับ นั่นคือ stamina stamina ได้จากไหนก็คือได้จากชุดเนาะเดี๋ยว พวกนี้แหละ นะครับเรามี6ชิ้นให้เลือก นะครับว่าอันไหนเราจะใส่ set main attribute เป็น stamina อย่างเงี้ย หรือว่าจะเป็น firearm อะไรเงี้ยเราบวก mod stamina เข้าไป นะครับเขินเขินอายอาย mod ผมกากากไม่อยากโชว์ นะครับ อีกตัวหนึ่งคือ ตัวของ toughness เนาะ toughness คืออะไร toughness คือมันเป็นการยำ stat ระหว่าง max เลือด กับเกราะ armor นะครับรวมกันกลายเป็น toughness มันเอาไปบวกลบคูณหารยำกันยังไงเราไม่สนอะแต่นี่คือ basic ของมัน นะครับArmor ตัวนี้เราได้จากไหนเหมือนกันเราได้มาจากชุดนะครับ ก็คือตัวตรงนี้แหละ เนี่ย พวกเนี้ยทุกชิ้นเลย นะครับ ทีเนี้ยอยากให้ทิปนิดนึงว่า คือ เป็นมา3 patch แล้วนะ ตั้งแต่ 1.0 1.1 1.2 1.3 เลย 3-4 patch แล้ว นะครับ Armor ตรงเนี้ย มันทำอะไร Armor ตรงเนี้ยมันลด damage เลย incoming damage คือ damage ที่โดนตัวเราเลย นะครับ มันลดโดยตรง แล้วก็ Armor ที่ได้เป็น point เมื่อกี้ มันจะโดน convert เป็นเปอร์เซ็นต์ ทีเนี้ยเกมเขาได้เซตใน Massive Ubisoft Division นะ <coughs> เขาได้เซตไว้ว่า ไม่ว่าเราจะใส่ เกราะเนี่ย เราได้ point ของเกราะเนี่ยเท่าไหร่ก็ตามทีแต่เขาจะมี maximum ไว้ว่าถ้า ถึงกี่เปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าเราจะใส่เกราะเพิ่มไปกี่ point เปอร์เซ็นต์ตรง mitigation ของ damage เนี่ย ก็ไม่ขึ้นตาม นั่นเขาเรียกว่า cap armor cap พูดง่ายๆว่า armor cap ครับ ณ ตอนนี้อยู่ที่ 75% เท่าที่ผมดูตัวเลขครั้งสุดท้ายเกราะ point ที่เราต้องใช้อะเพื่อที่จะได้ 75%อยู่ที่มัน 5,300 นิดๆ อันนี้ผมมี 5,400 มันก็ยังขึ้น 75%อยู่เหมือนเดิม นะครับ คือคุณจะใส่เกราะเกินไปยังไงมันก็ไม่ได้ช่วยอะนะครับ มันจะ cap ไว้ที่ 75%คือขีดเส้นใต้ไว้ 75%ซึ่งจริงๆอันนี้มันต้องเป็นประมาณแบบ 70 76 มั้ง ขึ้นมานิดนึง ซึ่งเขาบอกว่า เฮ้ย เกราะเกินเรา ขีดเส้นใต้ตัดไปเลยนะครับ อีก100กว่าแต้มเนี่ยของผมนี่คือเสียเปล่า นะครับ คืออยากให้ดูไว้ แล้วก็อีกอย่างนึงที่จะบอกคือตัวของเกราะเนี่ย Armor Mitigation ไม่ว่าเราจะ build เป็น DPS จะเป็น Skill Power จะเป็นอะไรก็สุดแล้วแต่ <coughs> Armor Mitigation ต้อง max ผมไม่รู้ว่า patch ต่อไปเขาจะทำ Armor Mitigation ออกมา 90% หรือเปล่า แต่ ตัวเลขเป็นอะไรก็ตามที่แต่คุณต้อง max มันให้ได้ ทุก build นะครับ สังเกตกันง่ายๆเลย ที่ live stream กันมาเนี่ย คือเห็นที่ทุกคนโดนยิงล้มยิงล้มหรือเล่น DPS อะไรพวกนั้นนี่คือเกราะ 75%แล้วนะ แล้ว 75%ทุกคนจริงๆนะครับ ยังโดนยิงแบบแป๊บเดียวล้มเลย 75%ดูเหมือนเยอะนะ แต่มอนยิงทีหลายล้านนะครับ ครับ ก็ให้เป็นทริปไว้นิดนึงนะครับ เป็น trick tip trick ให้เป็น suggestion ดีกว่า นะครับ เกราะตรงนี้ต้อง max ยังไงก็ต้อง max นะครับ ถามว่า toughness ที่เท่าไหร่ ถึงจะดี เท่าที่เล่นดู เท่าที่ผมดูตอนนี้ toughness รวมๆแล้วอ่ะ40,000 40,000 ประมาณ 450,000 ถึง 470,000 อย่างเงี้ยกำลังโอเค ถ้าเราจะเล่นถึกๆอะนะครับ เพราะว่าผมมีชุด Reclaimer ที่รันอยู่ 500,000 ถูกไหม ถามว่ามันถึกขึ้นไหมบวกขึ้นมาอีก100,000ถึกขึ้น แต่คุ้มกับสิ่งที่ผมเสียไปคือเรื่องของ DPS เรื่องของอิเล็กทรอนิกส์คุ้มไหม ก็ผมว่าตัวผมเองอะโอเค เพราะผมอยู่แถวหน้า แต่พอผมเอาตัว Set Reclaimer ที่มี toughness 500,000มันอยู่ข้างหลังอะ มายืนอยู่ข้างหลังเป็นตัว support คือมันไม่มีประโยชน์เลย นะครับ ก็ถ้าจะเล่นแบบ balance เราวิ่งไปวิ่งมาวิ่งข้างหน้าข้างหลังก็ให้เป็น recommend ไว้ว่าอยู่ที่ประมาณ 400,000 ถึง 450,000 พอแล้ว นะครับ เอา stat เราเนี่ย แทนที่จะยัดถมลง stamina ไปยัดลง firearm ไปยัดลงอิเล็กทรอนิกส์แล้วแต่สไตล์ที่เราเล่น นะครับ ก็อย่างที่ได้เห็นว่าตอนนี้ชุด Sentry Salvage 51 ของผมนี่ก็คือจะอยู่ที่ 3,000 3,000 Firearm Stamina คือ damage มันก็ดีขึ้น มันคิดได้ผมเคยคิดได้ 2 ล้านก็โอเคอะผมก็ไม่ได้อะไร เพราะชุดก็ เศษเหลือจากไปช่วยชาวบ้านเขาลงมา แล้วก็มายัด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 ใส่ นะครับ ก็ประมาณนั้น อ่ะ ยาวนิดนึงวันนี้นะครับผม แต่ก็ ยังรวดเร็วอยู่มั้ง เหมือนเดิมเนาะนะครับ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วย แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ